สวัสดีค่ะพบกับ Everytoynice อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของกันเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นรีวิวของเล่นเนาะต่างออกไปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์นั่นเองนะคะ เหมือนที่ทุกคนทราบนะคะ ปีนี้เราเจอกับโควิด สิบเก้า กันนะคะทำให้หลายๆคนอ่ะไม่ได้เดินทางไปดิสนีย์แลนด์เลยนะคะ แต่ว่าเออโชคดีของแอร์เนาะในเมื่อเดือนมกราเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเป็นครั้งสุดท้ายที่แอร์ได้ไปดิสนีย์แลนด์มานะคะ แล้วก็ซื้อของมาประมาณนึงนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้แอร์ยังไม่ได้unpack ของมาดูเลยนะคะ แล้วก็นี่จะสิ้นปีแล้วด้วย ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ เอามาแกะของที่เราซื้อกันไปเมื่อต้นปีนะคะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูละกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่ขอเกริ่นตรงนี้ก่อนเลยนะคะเอ่อทุกคนอาจจะไม่ทราบนะแอร์เป็นคนชอบการ์ตูนเรื่อง Toy Story มากเลยนะคะ ฉะนั้นของที่ซื้อมาก็จะเกี่ยวกับ Toy Story เป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับตัวเจ้าเอเลี่ยนนะคะ เพราะแอร์ชอบเอ่อตัวเอเลี่ยนหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันใน Green Man หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะซื้อมาเยอะหน่อยนะคะเอาเป็นว่าเอามาแบ่งปันแล้วกันว่าแอร์ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ โอเคเรามาเริ่มมาจากสิ่งที่เราเรียกว่าพวงกุญแจก่อนที่พวงกุญแจที่ไม่เคยได้แขวนจริง ๆ เลยอืมซื้อมาเก็บอย่างเดียวนะคะอ่านี่นะคะก็จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้ ต่างๆออกมาใหม่นะคะ ก็โดนกันไปซื้อกันไปนะคะอ่ะแต่ว่ามีอันนึงที่ชอบมากก็คือตัวนี้นะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดู ความน่ารักของมันก็คือมันสามารถเล่นได้จริง ๆ เนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็หมุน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 แล้วมันก็จะแบบว่า ออกมาเหมือนตู้สล็อตอะไรอย่างงี้ป่ะนี่แอมไม่แน่ใจ ซึ่งน่ารักมากมันก็เล่นได้จริง ๆ ด้วยนะคะ อันนี้นะคะเก้าร้อยห้าสิบเยนนะคะพวงกุญแจแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกับที่ใส่เศษเหรียญนะทุกคน เล็กๆ น่ารักนะคะ ก็คือหยิบไม่คิดเลยก็คือแบบเอ๊ะเห็นปุ๊บก็คือหยิบเลยอันนี้หนึ่งพันเยนนะคะ ก็ประมาณสามร้อยบาทประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนมันจะเป็นก็พวงกุญแจธรรมดาค่ะ แต่ว่าอันเนี้ย special ตรงที่มันเป็นเอ่อช่วงที่แอร์ไปอะค่ะ มันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ collab พิเศษเป็น Pixar Playtime นะคะ เหมือนเป็นธีมพิเศษประจำปีของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเป็น Pixar Playtime ครั้งสุดท้ายด้วยของโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะคะ น่ารักมาก ก็เลยต้องซื้อเก็บไว้เนาะ ส่วนอันนี้อันนี้ยังไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยซื้อไว้นะคะ จริงๆอันนี้มันเป็นเหมือนกับแบบที่คาดผมเนาะเวลาเราไปดิสนีย์แลนด์เราต้องซื้อแบบเครื่องหัวใช่ไหมเออเพื่อมาแบบถ่ายรูปหรือไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเขาทำเหมือนออกมาเป็นพวงกุญแจด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักมาก ซึ่งไอ้เครื่องหัวเนี้ยไม่มีขายแล้วด้วยนะคะ ก็เลยซื้อพวงกุญแจมาเก็บไว้เนาะเจ็ดร้อยเยนนะคะ อ่าอันนี้เป็นตระกูลแบบพวงกุญแจน่ารักจุบจิบนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ส่วนอันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตระกูลที่เป็นภาชนะเนาะแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รอบนี้ได้มาสามอย่างนะคะ ก็จะเป็นแก้วนะคะ จริงๆอะแก้วแอร์มีเยอะมากๆแล้วจากที่ฮ่องกงหรือ จากที่ครั้งก่อนไปซื้อแต่ว่าก็ยังซื้ออยู่เนาะสำหรับอันที่เรายังไม่เคยมีนะคะ อันนี้ก็เป็นแก้วธรรมดาทั่วไปเลย แต่ว่าสีมันน่ารักแล้วก็แบบความทนทานมันดีมากค่ะ ก็ใช้กินจริง ๆ ได้นะคะ อันนี้แบบไม่ใช่ซื้อมาเก็บ แต่อันที่ซื้อมาเก็บนะคะ ก็คืออันนี้นะคะอะไรแบบเนี้ยคือไม่ค่อยได้ใช้จริง ๆ เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็น่ารักมากนะคะ ข้างในยังมีอันนี้อยู่เลย อืม อันนี้ความพิเศษเนาะมันอยู่ตรงที่มันเปิดไฟได้นะคะ ทุกคน ก็คือแบบอาจจะยังไม่เห็นเนาะมันสว่างมากแต่ว่าน่ารักมากนะคะ อันนี้ก็ซื้อไว้เก็บนะคะ หนึ่งพันสามร้อย เยนนะคะ ไม่เคยใช้กินจริงๆสักทีเลย ส่วนอีกอันนึงนะคะ อันนี้เนาะจริงๆ อันนี้มันเป็นถ้าทุกคนที่เป็นแฟน Toy Story หรือคนที่เคยเห็นเนาะว่าเออเวลาเราไปดิสนีย์แลนด์มันจะมีขนมโมจิที่เป็นรูป Green Man สามอันนี้ค่ะ เออจริงๆมันมีที่ใส่ของมันด้วยนะคะมันคืออันนี้ คือเมื่อก่อนเนี่ยแอร์ตัดใจไม่เคยจะซื้อว่าเออทำไมต้องซื้อที่ใส่ก็ซื้อกินซื้อถ่ายรูปธรรมดาแต่ว่ารู้สึกว่าเออมันต้องมีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อที่ใส่มันมาด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน แต่คนอาจจะมีแล้วสำหรับคนที่เป็นแฟน Toy Story นะคะ แต่ว่าแอร์ก็เพิ่งตัดสินใจซื้อเก็บครั้งแรกนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เป็นที่ใส่ candy นะคะ นี่ ทุกคนมันน่ารักมากนะคะ แล้วเขาก็จะแถมขนมมาให้ด้วยนะคะ ลูกอม แล้วน้องก็เปิดได้แบบนี้ อืม นะคะ อันนี้จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อะไรยังไง ก็เหมือนเดิมนะคะ คอนเซปต์เราคือเห็นแล้วเราซื้ออย่างเดียวไม่คิดชีวิตนั่นเองนะคะ ใช่ รอบนี้เออแก้วหรือพวกภาชนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือซื้อไม่ได้เยอะนะคะ เนื่องจากรู้สึกว่าซื้อไปเยอะแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ บางลายอ่ะมีนะคะ เป็นรูปแบบน้องเอเลี่ยน แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออซื้อไปแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้ ก็ตัดใจก็เลือกบางอันที่แบบว่าเออน่ารักจริงๆเราก็ซื้อแบบนี้จริง ๆนะคะ โอเคค่ะ มาอีกที่หนึ่งอย่างที่เวลาเราไปดิสนีย์แลนด์แล้วเราจะไม่ซื้อไม่ได้นะคะ นั่นคือป๊อปคอร์นบาสเกตนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือไปทุกครั้งต้องซื้อทุกครั้งนะคะนี้ถือว่าไม่ซื้อถือว่าพลาดเออนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะแอร์ไปมาแอร์ได้มาทั้งหมด สี่ อันนั่นเองนะคะ แต่จริงๆอ่ะก็คือไปทุกรอบก็ซื้อทุกรอบเนาะเดี๋ยวถ้ายังไง เราจะมีคลิปเปิดกลุ่มป๊อปคอร์นบาสเกตกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะอ่ะเรามาดูรอบนี้กันบ้างนะคะ อันนี้นะคะแอร์เห็นตั้งแต่ตอนแอร์ที่ยังไม่ได้ไปนะคะ แล้วก็แบบ list ไว้เลยว่าเนี่ยต้องซื้อแน่นอนนะคะ ก็คือเป็นเหมือนแบบที่เก็บของเล่นเนาะในเรื่อง Toy Story นั่นเองนะคะ ทุกคนแม่จะบอกว่ามันยังมีป๊อปคอร์นอยู่เลยอะ โสโครกมากนะคะ อ่ะโอเค อันนี้แอร์ซื้อมานะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรสชาเขียวนม ก็คือมีการดมเนี่ยนะ เออนะคะ อันนี้สวยมาก น่ารักมากนะคะ ทุกคนที่เป็นแฟน Toy Story ต้องมีนะคะ มีอันนี้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็อีกอันที่ ให้ตายไงคือต้องซื้อต้องมีต้องหาให้ได้ก็คือ นี่น่ารักมากทุกคนนะคะ แต่ว่าตอนเอากลับมาทำเปื้อนอะคือเหมือนแพ็คของแบบบึกรวมกันแล้วมันก็เปื้อนนะคะ เสียใจมากแต่ว่าไม่เป็นไรเราได้ซื้อแล้วนะคะ ก็คือเดินหาแต่แบบต้องมีต้องซื้อต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปทั้ง park ทั้ง Sea เลยนะคะ ไปทั้งสองที่เลยเพื่อตามหาน้องคนนี้เนาะ นะคะ มีหน้าตาแบบนี้แล้วก็มีน้องอยู่จริงๆแล้วแกะน้องมาได้เนาะแต่ว่าอันนี้มันแน่นก็คือแกะไม่ออกเออ ซึ่งอันนี้จะเป็นรส กุ้งพริกไทยดำ <laughs> นะคะ นี่นะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เราเห็นเหมือนกันตั้งแต่ในเว็บไซต์ของ Disneyland เลยนะคะ ก็คือ Rapunzel นะคะ Rapunzel อะความสำคัญก็คือน้องเปิดไฟได้ทุกคน เห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีไฟ เออ สวยมากให้ดู detail นะคะ แต่ก็นั่นแหละ เราอีกแล้วคือทำเปื้อนนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบมากคือตรงสายเนาะ มีน้องปัสกาลอยู่ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อมาเนาะ รู้สึกอันตอนที่แอร์ซื้อเขาจะขายอยู่ตรงหน้าโซนใหม่ Soaring อืม ดีมากนะคะ อันนี้ก็จะจะเป็นรส เอ่อรสเกลือรสธรรมดาทั่วไปนะคะ ยังมีป๊อปคอร์นอยู่ทุกอันเลยนะคะ ก็ส่วนอีกอันนึงเนาะแอร์ ไม่รู้เอาไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ รู้สึก รู้สึกว่าไม่เอาไว้ตรงมุมไหนของโลกใบนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็คือเป็นป๊อปคอร์นเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้นะคะ เป็นป๊อปคอร์นของเอ่อ vacation package นะคะทุกคนซึ่งเป็นพรีเมียมมากนะคะ คือป๊อปคอร์นของ vacation package เนี่ยมันจะไม่มีขายตาม park ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นพิเศษสำหรับคนที่จอง vacation package เนาะเอออันนี้ก็ถือเป็นของที่ระลึกอย่างหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ส่วนอันถัดไปนะคะ ก็จะเป็น category ของเครื่องเขียนนะคะทุกคนซึ่งก็ไม่ซื้อก็ไม่ได้อีกเครื่องเขียนก็คือซื้อทุกครั้งที่ไปซื้อทุกปีเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มจากปากกาก่อนนะคะปากกาจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ก็อาจจะไม่ได้อยากซื้อมากเพราะรู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่า ก็ซื้อมาเก็บสักหน่อยนะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้ครบทุกตัวเลยครบทุกเซตเลย ตอนแรกอันเนี้ยว่าจะไม่ซื้อเพราะรู้สึกว่าซื้อแล้วไม่ได้ใช้ แล้วก็มันเป็นหัวใหญ่แต่ว่า เออมันน่ารักอะ่ะ ก็ซื้อเก็บไว้แล้วกันเป็นคอลเลกชันของ Toy Story นะคะ ส่วนอีกอันนึงของ Toy Story รู้สึกจะเป็น Jetstream นะคะ ทุกคนในฐานะที่แอร์เป็นคนที่ทำงานแล้วเขียนหนังสือเยอะมากแอร์บอกเลยว่าปากกาของ Jetstream เป็นอะไรที่เขียนดีมากโดยเฉพาะรุ่นที่มันเป็น มีสามสีแบบเนี้ยเขียนลื่นเขียนดี แล้วก็ยิ่งมีลาย Toy Story คือไอ้ต้องยิ่งซื้อเก็บเนาะซึ่งถามว่าใช้ไหม ไม่ใช่นั่นเองนะคะ ก็ปากกาของ Toy Story ได้มาสองอันนะคะ ส่วนปากกาอีกอันนึง รู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่ารักดี มีหลายสีแล้วก็ชอบลายชอบ pattern ของมันนะคะ ก็จะเป็นรวมเจ้าหญิงต่างๆ มีนี่นะ มี Donald Duck Minnie Toy Story เนาะ Belle Rapunzel Ariel แล้วก็มี Jasmine นะคะ มันเป็นแท่งเหมือนมันเป็นเหล็กหน่อยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสีสวยดี รู้สึกว่า เออ อันนี้อาจจะพอได้หยิบมาใช้บ้างนะคะ อืม อันนี้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนนะคะ ส่วนแฟ้มเนาะมหากาพย์แฟ้มก็คือไม่รู้จะซื้อมาทำไม เพราะว่าซื้อมาเราก็ไม่ได้ใช้ แต่ว่ามันน่ารักนะคะ โอเค เริ่มจากอันนี้ก่อน แฟ้มนะคะ เป็น random แฟ้มอะทุกคน อืม คือญี่ปุ่นมันจะชอบมีอารมณ์แบบ random อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่บอกว่ามันคืออะไรข้างหน้าเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีว่าเนี่ยใน line up ของมันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ random ว่าเราได้ลายอะไรบ้างเนาะ ซึ่งรอบเนี้ยไม่ไม่ได้มีน้องเอเลี่ยนสามตา แต่ว่าเออเราก็ซื้อมาเล่นดูนะว่าเออได้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งที่เราได้เนาะ แกะก่อน คือแกะแล้วแหละ แต่จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองได้ลายอะไร รอบนี้ที่อยากได้จริงๆอะได้ฟอกกี้เนาะ Toy Story สี่ แต่ว่าที่ได้คือ Gatsby Gatsby น้อง Gatsby ก็น่ารักเนาะ อ่า ส่วนอีกอันนึงจริงๆอ่ะอยากจะซื้อแบบสักสิบอัน แต่ว่าแบบแพง <laughs> ก็เลยซื้อ random สองอันละกัน ส่วนอีกอันนึงที่ได้นะคะ อ่า โบพี ก็คือสองอันที่ได้นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงทั้งหมดเลยนะคะ ดวงน่าจะมาด้านนี้นะคะ ก็คือไม่ได้บัสไลเยียร์ไม่ได้วูดดี้ไม่ได้ตัวอะไรเลยได้เพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะ ก็ก็สนุกดีซื้อมา ก็ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้นะคะ โอเค อีกแฟ้มหนึ่งต่อมานะคะ ก็อันนี้นะคะเป็น Toy Story เหมือนกันเนาะแต่ว่ามันเป็นของ Tokyo Disney Resort นะคะ น่ารักเหมือนกันนะคะ จริงก็มีหลายลายให้เลือกเลยอ่ะก็ซื้อเก็บไว้เนาะก็ไม่ได้ใช้นะคะ อันต่อมาอันนี้ก็คือซื้อเลยเพราะว่าสวยมากทุกคนไม่อยากจะพูดนะคะ นี่ลายมันสวยมากนะคะ อันนี้เป็นแฟ้มรวมนะคะ มีอันนี้เป็น Ariel นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Belle นี่เป็นลายมองเห็น Snow White นะคะ ใช่จริงๆอ่ะแอร์จะบอกว่าแอร์ชอบ Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดด้วย แล้วก็อันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น Rapunzel นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Aladdin นั่นเองนะคะ ก็คือสวยมาก pattern มันสวย ควรค่าการสะสมมา แล้วก็โอเคอาจจะได้ใช้บ้างนะคะส่วนอีกอันนึงก็คือ Toy Story นั่นเองนะคะลายสวยมาก แล้วก็อีกอันนี้ตัดสินใจซื้อก็คือ Monster University เนาะลายสวยเหมือนกัน รู้สึกว่าแฟ้มปีที่ผ่านมาเขาทำดีก็เลยแบบซื้อสะสมมาเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกที่เหลือก็จะเป็นแบบจุกจิกจุกจิกเล็กน้อยนะคะ อย่างอันนี้เป็นกระเป๋าเนาะ ชื่อดึง อันนี้แอมไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเอ่อ แถมมากับ vacation package เหมือนกัน จริงๆแล้วอ่ะไอตัว vacation package อ่ะเราต้องได้เป็นที่ใส่บัตรที่เป็นลายแบบ vacation package แต่ว่าเหมือนเขาหมดนะเขาก็เลยให้เราไปแลกไอแบบนี้ได้ฟรีนะคะ กระเป๋าแบบนี้เนาะก็น่ารักดี นะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ก็คือ pin trading นั่นเองนะคะ ซึ่ง pin แอร์ก็มีเยอะเช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวจะทำคลิปเปิดกลุ่ม pin เหมือนกันนะคะอ่ะเอาเป็นว่ารอบนี้แอร์ได้มาจากอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้จากเรื่องอลาดินนะคะ น้องจาฟา ซึ่งอันนี้ไม่เคยเห็นดีแล้วก็สวย ก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ อีกอันนึงรู้สึกว่าเอออันนี้น่าจะมีที่ Disney Sea อย่างเดียวก็คือ Toy Story Mania นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องเล่น ที่ต่อคิวยาวมากนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ ก็ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะคะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้น่ารักมากนะคะ น้องเอเลี่ยนนะคะ เห็นแล้วก็ต้องซื้อเหมือนกันนะคะ นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่เอ่อโตเกียวดิสนีย์แลนด์หรือดิสนีย์เนี่ย พวก pin อาจจะน้อยหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกับที่จีนหรือที่ฮ่องกงอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาเท่านี้นะคะ ค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งที่แอร์ก็ไปมาเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ในดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็ไปญี่ปุ่นรอบนี้ก็คือ list ไว้ว่าต้องไปร้านนี้ด้วยนะคะ ก็คือ Toy Story Pop Up Store นั่นเองนะคะ อืมก็เป็นร้าน Pop Up Store ที่มี period สั้นๆเนาะมาขายสินค้าเกี่ยวกับ Toy Story นั่นเอง เดี๋ยวแอร์เอารูปแปะให้ดูนะคะ ก็คือน่ารักมากเนาะใครเป็นแฟน Toy Story นะคะ ทุกคนก็คือเข้าไปอ่ะ มีร้านหมดร้านพูดเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่budget เรามีน้อยนะคะ ฉะนั้นเราก็เลยเลือกซื้อแต่ของที่เราแบบชอบเนาะหรือว่าแบบว่าเออเราคิดว่าน่ารักเหมาะกับเรามานะคะ ซึ่งอ่ะเรามาดูกันอย่างแรกเลยก็คือแฟ้มนะคะซื้ออีกแล้วนะคะ แฟ้มนะคะ อันนี้ก็เป็นรวม ในเรื่องของ Toy Story เอ่อภาคที่สี่นั่นเองนะคะ น่ารักเนาะ นะคะ แล้วก็มีอันนี้เหมือนกันนะคะ น้องเอเลี่ยนนะคะ ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะคะ หน้าใหญ่มากดูทุกคนดู อันนี้ก็สองร้อยเยนบวก แวต เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็ไม่กล้าใช้เหมือนเดิม ไม่กล้าใช้นะคะ อ่ะ อันต่อมานะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเนาะ แต่ว่าเขาแถมนะคะ ซื้อของเท่าไหร่เขาก็จะแถมแฟ้มจิ๋ว อันนี้มาให้นะคะ ส่วนสมุดค่ะ แอร์ซื้อสมุดน้องเอเลี่ยนมานะคะ สมุดราคาสามร้อยแปดสิบเยนนะคะ บวก แวต เหมือนกัน คือในร้านน่ะมันมีของแบบจุ่มจิ๋มเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ว่าแอร์ถ่ายรูปมาเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันนะคะ ต่อมาเป็นเคสมือถือนะคะ ซื้อมาสองอันเนาะ นี่นะคะ ใช้ไปแล้วหนึ่งอัน แล้วก็แตกไปแล้วด้วยจะร้องไห้นะคะทุกคน อันนี้นะคะ ส่วนน้องเอเลี่ยนก็คือไม่กล้าใช้ บอกตามตรงเลยว่าไม่กล้าใช้จริงๆ กลัวแตกนะคะ โอเค แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน แต่ว่าซื้อเพราะว่าสวยดีนะคะ เป็นเสื้อนะคะ กัปตันบัสไลท์เยียร์ มองไม่เห็นอ่ะโอเค สวยดีนะคะ แต่ก็ไม่คิดจะซื้อไม่คิดจะใส่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่แน่เนาะ ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ก็ใน Pop Up Store ทุกคนแบบมันดีมาก อืม มันดีจริงๆ มันมีแบบมุมถ่ายรูป มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามี Toy Story ห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอีกนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของที่ซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์นะคะ แล้วก็ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ในเดือนมกราที่ผ่านมานะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนาะอดทนรอนิดนึง เราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันเพื่อที่เราจะได้บินไปซื้อของกันอีกนะคะ ยังไง ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนอีกนะคะ หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ